อันดับแรก เราจะเริ่มที่การเขียนแผนภาพ W เป็นฟังก์ชันของ x y z และ x y z มีตัวแปร t ต่อไปครับเราทำการหาอนุพันธ์ w เทียบ x คูณกับอนุพันธ์ x เทียบ t เริ่มที่เขียน dw เทียบ t เท่ากับ curl w เทียบ x diff x เทียบ t บวกด้วย curl w เทียบ y diff y เทียบ t บวกด้วย curl w เทียบ z diff z เทียบ t ครับ เมื่อเราเขียนสมการได้แล้ว เราก็จะไปเริ่มหาอนุพันธ์แต่ละตัวมาแทนค่า w เป็น sin diff sin ได้ cos ใส่วงเล็บ x y z กำลังสอง จากนั้นเรา diff เทียบ x เลยเป็น y z กำลังสอง diff x เทียบ t ย้ายกำลังสามมาข้างหน้ากลายเป็น สาม t กำลังสอง ต่อไปครับ curl w เทียบ y บวก diff sin ได้ cos วงเล็บ x y z กำลังสอง diff x เทียบ t ได้ x z กำลังสองวงเล็บ diff y เทียบ t diff ได้ สอง t ต่อไป curl w เทียบ z curl sin ได้ cos วงเล็บ x y z กำลังสอง curl z ย้ายสองไปข้างหน้า เป็น สอง x y z diff z เทียบ t ได้ หนึ่ง จากนั้นครับตามโจทย์จงหา dw by dt เมื่อ t เท่ากับ ศูนย์ t แทนค่า x y z ทุกตัวเลยกลายเป็น ศูนย์ ศูนย์คูณศูนย์เลยได้ ศูนย์ คำตอบข้อนี้เลยกลายเป็น ศูนย์ ครับ